สวัสดีค่ะ ครัวไทยหวานระรื่น จะมาสาธิตมูนข้าวเหนียวเหลืองทานกับ หน้าปลานะคะ วิธีทำนะคะ ก็ เอาข้าวเหนียว แช่ไว้ ข้าวเหนียว ครึ่งกิโลนะคะ แช่ไว้หนึ่งคืน แล้วก็ใส่ขมิ้นลงไปสี่ช้อนโต๊ะนะคะ แช่ไว้นะคะหนึ่งคืนนะคะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอามานึ่งนะคะ เอามานึ่ง เอามานึ่งไว้ ไว้ ครึ่งชั่วโมงนะคะ นึ่งหม้อหุงข้าวนะคะ ไม่ต้องง้อ ไม่ต้องง้อ ลังถึงนะคะ ใช้หม้อหุงข้าวนะคะ นึ่งนะคะ นึ่งไปประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ นึ่งไว้นะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ครึ่งชั่วโมงแล้วเราก็เอามามูนนะคะ ลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็เอามามูน ทานกับหน้าปลาหรือหมูหยองหรือหมูเส้นได้นะคะ ต่างประเทศก็ทำได้ค่ะ เสร็จแล้วครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็ตักออกมานะคะ ตักเอามามูนนะคะ ก็จะมีน้ำกะทิ เห็นนะคะ เอามูน อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ ไม่ต้องใส่ลังถึงนะคะ ใช้หม้อหุงข้าวค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่กะทินะคะ สองร้อยมิลลิกรัมค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่หัวกะทินะคะ สองร้อยมิลลิกรัมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนะคะ สองร้อยมิลลิกรัม ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนคนไปประมาณ สิบนาทีนะ ให้ข้าวเหนียวน้ำตาลทรายกะทินะคะ ให้มันเข้ากันนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ คนไป กะทิน้ำตาลทรายนะคะ ให้มันเข้ากันนะคะ จะมีรสชาติ หวานนิดแล้วก็หวานมันนะคะ อร่อยมากค่ะ ทานกับเอ่อ ทานกับหมูหยองหรือหมูเส้น ได้หมดนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปให้มันเข้ากันนะคะ น้ำตาลทราย แล้วก็ กะทินะคะให้เข้ากัน คนไปนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็จะมาดูนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ข้าวเหนียวมูน ข้าวเหนียวเหลืองมูนนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ดูนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ ลักษณะอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จัดใส่จานเลยค่ะ ข้าวเหนียวเหลืองมูนนะคะ ตักใส่จานนะคะ ให้สวยงามนะคะ ตักใส่จานเลยค่ะ ข้าวเหนียวเหลืองมูนนะคะ น่าทานมากค่ะ แล้วเราก็เจียวหัวหอมนะคะ ห้าหัวนะคะ หั่นซอยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่หน้าปลานะคะ ที่ทำเอาไว้นะคะ โรยใส่ลงไปเลยค่ะ หน้าปลาก็จะมีน้ำตาลทราย เอ่อ สี่ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ปลา สองตัวนะคะ แล้วก็เอามาทอดค่ะ แล้วก็ใส่หัวกะทิลงไปค่ะ หัวกะทิก็ สี่ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็โรย เสร็จแล้วก็โรย หัวหอมเจียวลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่กะทิหัวกะทินะคะ หัวกะทิสองช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยค่ะ ข้าวเหนียวมูน หน้าปลานะคะ หรือ เอ่อหน้าหมูเส้นอะไรได้หมดเลยค่ะ ทานนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ข้าวเหนียวมูนหน้าปลานะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะข้าวเหนียวมูนหน้าปลานะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ครัวไทยหวานระรื่นได้ทำข้าวเหนียวมูนหน้าปลา ข้าวเหนียวเหลืองมูนหน้าปลาเสร็จแล้วนะคะ ให้ เอฟ ซี ประเทศไทยและ เอฟ ซี ต่างประเทศให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ